ครับ รีวิวการใช้งานนะครับ 202 แอมป์นะครับ อินเวอร์เตอร์ใช้งานนะครับ 3,000 วัตต์ peak นะครับ 1,500 วัตต์ continuous นะครับ ต่อเนื่อง เป็น pure sine นะครับ และเป็นระบบชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีชาร์จไฟบ้าน ชาร์จรถยนต์ด้วยนะครับ ที่ได้ก็คือ นี่ USB นะครับ ระบบ USB ฝั่งนี้จะเป็น 12 โวลต์ DC นะครับ แล้วก็ไฟบ้านนะครับ ไฟ 220 โวลต์อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นพัดลมระบายอากาศเพิ่มให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาร์จไฟบ้านและโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จไฟบ้านนี้จะมีหัวปลั๊กที่ใช้กับชาร์จรถยนต์ได้ด้วยรวมกันนะครับ นะฮะ อันนี้โซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์นะฮะ คราวนี้มาดูการใช้งานกันนะครับ การใช้งาน
ฮัลโหลค่ะพี่แมว
on breaker ตัวนี้นะครับ on breaker ตัวนี้ขึ้นมา ก็คือกดลงนะครับ
ได้จ้ะอยู่ตรงไหนเข้ามายัง
fill breaker หน้าจอแสดงผลก็จะติด
จ้าจ้าได้ได้
ติดแล้ว
ได้จ้ะค่ะ
หน้าจอแสดงผลนี้จะเต็มอยู่ที่ 13.3 ถึง 14 ถึง 13.5 นะครับ แต่นี่ที่โชว์นะฮะเพราะว่าชาร์จใหม่ๆนะเพิ่งดึงที่ชาร์จออกเนี่ย แต่เดี๋ยวโวลต์ก็ลงนะครับ เพราะได้โวลต์จะเป็นโวลต์ลอยจากเครื่องชาร์จนะ อันนี้ก็ถือว่าเต็มอยู่นะครับ เต็ม และคราวนี้สเกลนี้ก็จะแปรผันตามโวลต์ จะไปลดอยู่ที่ 11.5 ดังนั้นควรชาร์จเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็แอมป์ปริมาณแอมป์ที่ใช้ตอนนั้น วัตต์ที่ใช้ในตอนนั้นนะฮะ อันนี้วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ บรรทัดนี้ใช้ไปกี่วัตต์แล้วอะไรเงี้ยครับ อันนี้แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเวลาที่ใช้เวลารวมนะฮะ อธิบายหน้าจอนะฮะ คราวนี้จะใช้อันนี้ไม่ค่อยติด อันนี้ USB on ตัวนี้นะฮะ สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ทนกระแส 15 แอมป์นะครับ สแตนเลสอย่างดีนะฮะ USB ใช้งานได้เลยนะครับ 3.0 โวลต์ 5 ช่องนะครับ 3.2 แอมป์นะฮะ แล้วก็ PD อีก 1 ช่อง ฝั่งนี้จะเป็น 12 โวลต์ on ขึ้นมา 12 โวลต์ปึ๊บ on ใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ on 12 โวลต์ จะมีที่จุดบุหรี่นะฮะ แล้วก็ แจ็ค 1.5 3 จุด อย่างละ 3 จุด แล้วก็อันนี้คือตัวคีบ 12 โวลต์นะครับ แดงบวกดำลบ นะฮะ แล้วคราวนี้อันนี้ฝั่ง 220 โวลต์นะฮะ ฝั่ง 220 โวลต์ฝั่งไฟบ้าน on ตัวนี้ on ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ on ตัวนี้มาที่ on ไฟสถานะก็จะติดนะฮะ ไฟสถานะ 220 ใช้ 220 โวลต์ได้นะครับ 2 จุดนะฮะพัก 3 ตา แล้วก็พัดลมตัวนี้ก็จะ ทำงานตาม ไฟ 220 นะครับ จะติดตอนที่ไฟบ้านติดนะครับ ใช้งาน ระบายอากาศอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ข้างในเครื่องในกล่องนะครับ ถ้า DC เปิดอันนี้ไม่ติดนะ อันนี้ยังไม่ทำงาน นะถือว่ายังทำงานไม่เยอะ ถ้า AC ทำงานพัดลมนี้ก็จะทำงานด้วยนะฮะ ปั๊ม แล้วนี้ มาดูการชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จ โซลาร์เซลล์เนี่ย ชาร์จไฟบ้าน โซลาร์เซลล์ต้อง on เบรกเกอร์ก่อนนะครับ on เบรกเกอร์ on เบรกเกอร์ปุ๊บ ก็ มา เสียบไฟบ้านตรงนี้นะฮะ เสียบไฟบ้านตรงนี้ แล้วเดี๋ยววิธีการใช้จะบอกอีกทีนึงฮะ แล้วก็ โซล่านะครับ อันนี้บวกลบฝั่งแผงมันก็จะมี เป็นไกด์บอกแล้วนะครับว่าต้องเสียบ อันนี้บวกฝั่งแผงก็จะ เป็นหัวที่ต้องเสียบตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ฝั่งหัว ก็จะเป็นเสียบตรงนี้อยู่แล้ว อันนี้จะเป็นบวกเป็นลบนะครับ เฮ้ยเป็นบวกเป็นลบข้างล่างบวก บนลบ แต่ว่าในแผงจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ตรงนะฮะ แล้วคราวนี้เสียบโซล่าตรงนี้ปุ๊บ เสียบโซล่าตรงนี้ก็มา on อันนี้เป็นเบรกเกอร์ของโซล่านะครับ จากแผงโซล่าก็ on ขึ้นมาปุ๊บ นะฮะ อันนี้เมื่อ นะครับ charger ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ จะประมาณนี้ แล้วคราวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งจะมี ระบบต่ำตัดนะครับ ต่ำตัดเพื่อตัดไฟเพื่อตัดการทำงานของไฟบ้านนะครับ เนี่ยฮะ อยู่นี้นะฮะ ต่ำตัดนี่ ก็คือ โวลต์จะไปต่ำอยู่ที่ 11.5 เนี่ย อินเวอร์เตอร์ไฟบ้านก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ นะ solid state ตัวนี้นะฮะ เพื่อตัดนะฮะเป็นวงจรตัดต่ำนะครับ ต่ำตัดนะฮะวนต่ำเพื่อจะ protect แบตอีกทีหนึ่งนะฮะ ที่จริงในแบตก็มี BMS ตัดอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ตัดก่อน BMS นะฮะเพื่อคุณภาพของแบตนะ โอเคครับ มาดูที่ชาร์จ ที่ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ ที่ชาร์จ อันนี้จะเป็นชาร์จไฟบ้านนะครับ20 แอมป์ ขนาด20 แอมป์ เสียบเข้าตรงนี้นะ เสียบเข้าตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะไปเสียบไฟ นะฮะ เสียบไฟ ถ้ายังไม่เต็มเนี่ยปุ่มนี้ ไฟตรงนี้จะเป็นสีแดง แบตเต็มเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับสังเกตที่ไฟตรงนี้นะฮะ เต็มแล้วจะเป็นสีเขียว เช่นกันกับ อันนี้เป็นชาร์จรถยนต์ ชาร์จรถยนต์นะครับ ชาร์จรถยนต์จะเสียบที่เดียวกันเหมือนกัน นะฮะเนี่ย ชาร์จรถยนต์เสียบที่เดียวกัน แล้วก็อันนี้ไปเสียบที่จุดบุหรี่รถยนต์นะฮะ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์จากแผงเลยนะครับ ขั้วจากแผงก็มาเสียบตรงนี้เลย นะครับผม แต่อย่าลืม on breaker ก่อนนะฮะ on breaker นี้ก่อนเนาะ เพื่อให้โซล charger ทำงานก่อนเพื่อให้ solar charger นี้ทำงานก่อนนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับผม